สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่อง mvc-t100d คือเครื่องตบดินหรือว่าเครื่องตบเรียบของมิกาซ่าที่เป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลครับ เรามาดูวิธีการตรวจเช็คเครื่องประจำวันกันครับ ข้อที่ 1 ก็คือเหล็ก เราต้องมาเช็คโครงเหล็ก รอบเครื่องว่ามีการแตกหักเสียหายหรือว่าเกิดสนิมไหมนะครับ แล้วก็รวมถึงน็อตทุกตัวว่าอยู่ในสภาพปกติไหมมีการคลายการหลวมหรือเปล่า ต่อไปก็คือเรื่องของน้ำมัน น้ำมันจะมี 3 จุดที่เราต้องเช็ค จุดที่ 1 ก็คือน้ำมันดีเซลนะครับ เราควรจะเติมน้ำมันดีเซลเนี่ยให้เกินครึ่งถังขึ้นไป น้ำมันที่รองรับก็คือน้ำมันไบโอดีเซล B7 สูงสุดนะครับ ต่อไปก็คือน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเนี่ยเวลาเช็คปริมาณแล้วเนี่ยให้อยู่ระหว่าง low กับ high นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ 10W30 อันสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวน้ำมันฐานหรือว่าน้ำมันหล่อลื่นลูกเบี้ยว จุดนี้เนี่ยเราเช็คว่ามีการรั่วไหลหรือเปล่า ถ้ามีการรั่วไหลต้องซ่อมแซมก่อนที่จะเริ่มใช้งาน อันต่อไปก็คือเรื่องของน้ำเวลาเราใช้งานนะครับ ถ้าเราต้องการลดฝุ่นหรือต้องการให้ดินแน่นขึ้นเนี่ยเราสามารถเติมน้ำเข้าไปตรงถังน้ำตรงนี้ได้ เปิดก๊อกน้ำก็สามารถพรมน้ำระหว่างทำงานได้เลย สุดท้ายเรื่องของยาง ยางเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 จุดก็คืออยู่ใต้เครื่องตรงนี้ทั้งหมด 4 จุดก็คือซับแรงสะเทือน อีก 2 จุดอยู่ที่ด้ามจับนะครับ ตรงนี้กันแรงสะเทือนถึงผู้ใช้ทั้งหมด 6 จุดต้องเช็คทุกวันว่ามีรอยแตกไหม มีการแตกลายงาไหมครับ วิธีสตาร์ทเครื่องข้อที่ 1 ก็คือ เราเปิดก๊อกน้ำมันเป็น on 2 ก็คือเรามาดันคันเร่งให้อยู่ประมาณ 30 องศา จากจุดเริ่มต้น 3 เราต้องกดวาล์วลงไปก่อนที่เราจะเริ่มสตาร์ทเครื่อง ข้อ 4 ก็คือเรามาดึง recoil start ด้วยความเร็วและแรงเพื่อสตาร์ทเครื่องนะครับ ในกรณีที่เวลาเราดึงแล้วเครื่องสตาร์ทไม่ติด เราต้องมากดวาล์วซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้มันลงไปก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มสตาร์ทอีกครั้งเพื่อป้องกัน recoil เสียหาย ตอนนี้สมมุติว่าเครื่องเราอยู่ในรอบเดินเบาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยเราก็ต้องมาเปิดน้ำก่อนนะครับ เปิดน้ำให้น้ำไหลเรียบร้อยปุ๊บ เราก็กลับมาตรงคันเร่งเนี่ยเราต้องดึงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ให้สุดภายในครั้งเดียวปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะเริ่มตบแล้วก็ทำงานได้เลย ตอนนี้สมมุติว่าเราทำงานอยู่นะครับ แล้วก็เราจะเลิกใช้งาน อย่างแรกก็คือเราดันคันเร่งกลับมารอบเดินเบา เราก็มาปิดน้ำแล้วก็รอ 3-5 นาทีให้เครื่อง cool down พอเครื่อง cool down เสร็จปุ๊บเราก็ดันคันเร่งกลับไปที่สุดนะครับ ก็จะทำให้เครื่องดับ เรามาดูวิธีการ maintenance หรือบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ ข้อที่ 1 หลังจากใช้งานไปแล้ว 20 ชั่วโมงแรก เฉพาะ 20 ชั่วโมงแรกครั้งเดียวเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องและถ่ายน้ำมันเครื่อง เพื่อเอาเศษโลหะที่หลงเหลือจากการผลิตออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกๆ 100 ชั่วโมง เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติ ต่อไปก็คือทุก 300 ชั่วโมง เราจะต้องเปลี่ยนน้ำมันตัวลูกเบี้ยวนะครับ ตรงนี้ใช้เบอร์เดียวกับน้ำมันเครื่องเลยก็คือ 10W30 แล้วก็กรองน้ำมันอีก 2 จุด จุดหนึ่งคือกรองของดีเซลนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือกรองน้ำมันเครื่องที่จะต้องเปลี่ยนครับ ทุกๆ 2 ปีก็คือเปลี่ยนท่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหรือว่าท่อในระบบดีเซลต้องเปลี่ยน อันสุดท้ายก็คือกรองอากาศ เราเปลี่ยนตามสภาพก็คือเช็คเครื่องทุกวันแล้วเนี่ยกรองอากาศอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถกรองได้แล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนกรองอากาศ วิธีการใช้แล้วก็วิธีบำรุงรักษาก็จะประมาณนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้เครื่องให้ถูกต้อง บำรุงรักษาให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของคนใช้ และลดการเสียหายของเครื่องจักรเพื่อให้เครื่องจักรอยู่กับเราได้นานๆครับผม